Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน เงินประกันสังคมที่ส่งไปในช่วงปี 2533 ถึง 2541 มันหายไปไหนครับเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกันนะครับมารู้เรื่องนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในกรณีสมทบกรณีชราภาพนะครับเงินสมทบกรณีชราภาพเนี่ยจะมีการ เริ่มเก็บนะครับในปี 2541 นะครับวันที่ 31 ธันวาคม 2541 นะครับ เริ่มมีการเก็บเป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้จะไม่มีการเก็บเงินตรงส่วนนี้นะครับ ดังนั้นผู้ได้รับสิทธิ์กรณีชราภาพต้องมีการนำส่งตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านี้ถือว่าไม่ได้เก็บสะสมก็ไม่ได้ถูกนำมานับนะครับถามว่ามันหายไปไหนคือมันหายไปเลย คือก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผม เผอิญเริ่มทำงานเนี่ยไม่ได้เริ่มทำงานในช่วงนั้นคือเกิดทันในช่วงนั้น นะครับแต่ไม่ได้เริ่มทำงานในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นน่ะมีการเก็บเงินสะสมของประกันสังคมประมาณกี่บาทเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะเก็บไม่เยอะหรอก นะครับตอน พอมาช่วงปี 2541 เนี่ยเป็นต้นไปมันก็จะมีในส่วนของการเก็บเพื่อนำไปสะสมนะครับอย่าลืมว่าเงิน 5% ที่เราถูกเก็บไปเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ในส่วนของเงินกรณีชราภาพแค่ 3% อีก 2% มันถูกไปนำไปใช้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการรักษานะครับการรักษาพยาบาลนะครับในส่วนของ กรณีว่างงานอะไรเงี้ยกรณีสงเคราะห์บุตรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันถูกเก็บแค่ 3% เองก่อนหน้านี้เขาก็เก็บประกันสังคมนี่แหละเพื่อไปใช้ในสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับแต่มันไม่ได้ถูกนำมา แบ่งปันส่วนในส่วนของเก็บเข้าเงินกรณีชราภาพนะครับเพราะประกันสังคมมาตรา 33 มันมีสิทธิทั้งหมด 7 สิทธิด้วยกันนะครับ7 สิทธิหลักๆมาตรา 39 มี 6 สิทธิหลักๆเพราะฉะนั้น เวลามันเก็บสะสมนะครับมันก็เลยต้องถูกนำไปกระจายนะครับเพื่อใช้ในสิทธิ์ต่างๆนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็เข้าใจดีท่านบางท่านที่ส่งมานานและเริ่มส่งประกันสังคมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่มันทำอะไรไม่ได้อะนะเพราะว่ากฎ ระเบียบมันเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่ส่งประกันสังคมนะแล้วก็ค่อยๆส่งไปเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำคลิปอัปเดตความรู้พวกนี้แหละความรู้ที่ทุกคนควรรู้แต่หลายท่านอาจจะ ไม่รู้ซึ่งเป็นเรื่องปกติผมเองเข้ามาทำงานผมก็ไม่ได้รู้เรื่องประกันสังคมมากนักจน เริ่มมาทำคลิปนะครับก็ทำให้รู้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆสมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอ รับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพเมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกที นะครับสมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับแล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่ หน้าจอรายละเอียดนะครับด้านในเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับอัปโหลด แนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับอัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรสหรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อรับเงินนะเพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริงรายละเอียดต่างๆอ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับอ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บ นะครับสรุปข้อมูล การขอรับผลประโยชน์นะครับเมื่อ ขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยเมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับเพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะลองดูนะครับลองไปใช้กันดู